สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับช่องไร้สังกัดดังซึ้งฮะ โอ้ ไม่ได้มา เมื่อวานมาช่วงเช้าถึงเที่ยงประมาณเที่ยงนะครับ มาดู แม่หัวหน้าเขียวนี่ จัดสระลูกนี้เกือบเรียบร้อยแล้วฮะ เอ๊ะใครขับนี่ เสี่ยมิมขับหรือเปล่าฮะ หัวหน้าเขียว พักผ่อนหรือเปล่า เมื่อยหรือเปล่านะ นี่หัวหน้าเขียวอยู่ด้านล่างนู่นน่ะ งานเข้าแล้วหัวหน้าเขียวเจอหินด้านล่างครับพี่น้อง จัดงานปากบ่อครับ ใกล้ๆฮะวิ่งประมาณ20 เมตรได้ฮะ วิ่งสลับกันครับรถวิ่งทีละสอง โอ้ทำไม หน้ากระจก เอ๊ะรถแรงอยู่ดู ทางไม่ได้หนืดอะไรเลย เอา ทำไงนี่ เอ๊ะน้องน้ำเขียวใจเย็น ใครขับนี่สงสัยจะเป็นเสี่ยมิมนะ มาช่วย เปลี่ยนช่างเขียว เพราะว่าเห็นช่างเขียวนั่ง พักผ่อนอยู่นะครับพักผ่อนอยู่ สระลูกนี้ก็ น่าจะเสร็จวันนี้นะพี่น้อง ด้านข้างก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับ ก็ เอาดินมาวางด้านบนนิดๆนะฮะ น้องน้ำเขียวเจอหินครับ โอ้ เสียงลั่นเลยฮะรถของ เสี่ยมิมครับเสี่ยมิมล้อเหล็ก Channel น่าจะขับรถอยู่ตอนนี้ เปลี่ยนกับช่างเขียว เมื่อยแล้วช่างเขียวบอกว่าเมื่อยมือแล้ว ขอเปลี่ยนตัวหน่อย เพื่อที่จะ ลงไปทำธุระเป็นบางอย่าง เสี่ยมิมต้องระวังนะ แต่ว่าด้านล่างไม่มีปัญหาครับ ใช้บิดตัวเอานะฮะพี่น้อง ใช้ปุกกีช่วยครับ เจอหินนะครับด้านล่างน้องน้ำเขียว ต้องระวังครับเจอหิน จัดงานปากบ่อครับใกล้ๆครับพี่น้อง นู้นครับเดี๋ยวซูมให้ดูตรงที่เทครับเห็นไหม ไม่ถึง30 เมตรนะครับ30 เมตรแต่ว่าอ้อมไปเทอีกฝั่งหนึ่งนะครับจริงๆเทไปฝั่งนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่ามันจะเกะกะกันหรือ ก็ไม่เกะกะนะครับรถวิ่ง2 คันเองเปลี่ยนกันนะครับ งานตรงนี้ก็น่าจะหลายเที่ยวเหมือนกันเป็นพันเที่ยวหรือเปล่าครับกับ ถมสระนะพี่น้อง ต้องช่วยดันด้านบนนะ เอ๊ะทางก็น่าจะอยู่ตัวนะพี่น้อง แต่ทำไมเหมือนจะออก แต่ดินก็มีแต่ดินแข็งนะ เอ๊ะ เสี่ยมิมอยากจะลงมา ทำไมไม่ตักดินใส่มาล่ะ อันตรายเด้ น้องน้ำเขียว นี่ สงสัยจะได้ยินกับที่เราพูดนะ ตักดินมาปูแล้ว ต้องอย่างนี้สิ นี่น้องน้ำเขียวนี่ ถ้าทำสลักปุงกีนี่จะเงียบนะครับ เพราะว่ามันดังที่สลักปุงกีนะ กงเล้งกงเล้งนะฮะ ระดับป๋าตุงนี่ทำไมไม่ทำสลักปุงกีนะ อย่าปล่อยให้มันสึกเยอะนะครับ ไม่งั้นมันจะกินช่วงชุดบูชพวกอะไรนะ ป๋าตุงนี่ทำไมไม่ยอมทำสักที กับเจ้าน้องน้ำเขียว นี่ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มาดูการทำงานของน้องน้ำเขียวครับ งานปากบ่อครับ เป็นงานก็คิดว่าใหญ่พอสมควร งานนี้ก็แม่เรียกว่าเหยียบจมูกหัวหน้าโจรยเลยนะครับ ใกล้ๆ บ้านหัวหน้าโจรยทีเดียวนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ พลาดได้ไงหัวหน้าโจรยงานนี้ แต่ได้ยินข่าวว่าหัวหน้าโจรยจะเข้ามาใกล้ๆ นะครับ แถวๆ นี้แหละ ไม่รู้ว่าตรงไหน งานใกล้ๆ กันว่างั้น งานเหมา แถวๆ นี้ว่างั้น อ่ะ รอดูครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ